สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ อ่า อัปเดตสินค้าที่หน้าร้านนะครับ ผมรถเข้าใหม่ครับ สำหรับวันนี้ ต้องขอกราบสวัสดีสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชม ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้มาพบกับ อ่า สาขาหนึ่งครับ ที่หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม อ่า อยู่ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองครับห่างตัวอำเภอประมาณ หกกิโลเมตรนะครับผม วันนี้ อ่า อัปเดตที่หน้าร้านครับ รถเข้าใหม่ เป็นรถไถเจ้ายูโรนะครับ คันนี้เป็นยูโร ขนาดห้าสิบห้าแรงม้าครับ ตัวนี้ อ่า เป็นขนาด อ่าแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าผานหลังนะครับ ดันหน้าผานหลัง แล้วก็โรตารี่ครับ อ่า ตัวนี้เครื่องไม่มีไอนะครับ อ่า test ระบบ การทำงานให้ดูกันนะครับ อุปกรณ์สามชิ้นครับ ดันหน้าผานหลังโรตารี่นะครับ จัดราคาพิเศษให้เลยครับ อ่าแต่ว่าหางตัดหญ้าพอดีเอาไปตัดหญ้าที่สวนนะครับ อันนี้ก็หางตัดหญ้าของใหม่ ตัดหญ้าที่สวนนะครับ อ่ายังไม่ได้ ถอดออกนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ที่ให้ไปพร้อมกับตัวรถนะครับ จะเป็นในส่วนของดันหน้าผานหลังโรตารี่นะครับ อุปกรณ์สามชิ้นครบมือเลยครับ อ่า จัดราคาพิเศษให้เลยนะครับ ราคาติดตามชมในช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมดูการทำงานกันก่อนนะครับ อ่า ดูประสิทธิภาพการทำงานก่อนนะครับ เครื่องเกียร์ดีครับ อ่า เครื่องไม่มีไอน้ำไม่ดันนะครับ หางไฮดรอลิกยกปกตินะครับ ตัวนี้ใส่ หางตัดหญ้าขนาดเมตรแปดสิบนะครับ เอาไปตัดหญ้าที่สวนนะครับ ก็กำลังดีครับตัวนี้ สีสันเดิมๆนะครับ ตัวนี้รถเพิ่งมาถึงนะครับเพิ่งมาถึงก็เอาไปใช้งานเลย ก็สนใจยังไงติดต่อสอบถามเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า นะครับ อ่า ที่ร้านก็รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์น รถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้สองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อใช้งานได้ปกตินะครับ ย้ำว่าสีเดิมนะครับ ตัวนี้สีเดิมเลยนะครับ อ่า ก็ทางร้านก็เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรครับ อ่า ของแถมพิเศษห้ารายการมีให้เหมือนเดิมนะครับผม อ่า ส่วนราคาวันนี้อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท อุปกรณ์สามชิ้นครับ ดันหน้าผานหลังโรตารี่ส่งฟรีสามร้อยโล แล้วก็ของแถมพิเศษห้ารายการมีให้เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็น เบียร์หนึ่งลังน้ำอัดลมหนึ่งลังนะครับข้าวสารหนึ่งกระสอบนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าสิบแพ็ค รวมทั้งอีกอ่าก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาลอีกหนึ่งกระสอบใหญ่นะครับ ชุด พี ที โอ อ่าข้างหลังใช้งานปกตินะครับ ฝาไฮดรอลิกเดิมๆนะครับ อ่าตัวนี้เป็นขนาด ห้าสิบห้าแรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับผมตัวนี้เครื่องยนต์สี่สูบ สนใจไงติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะครับ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกๆคลิปทุกๆวิดีโอที่นำเสนอไปสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณจากใจทีมงาน พิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมบริษัททีเอสแทรกเตอร์การเกษตรยนต์สองพันสิบสองจำกัด สวัสดีครับ
น้ำปกติ ปั๊มดีครับหางไม่ตก ปั๊มดีปั๊มแรง พร้อมใช้เลยสวยๆ